อำเภอลำปลายมาศด้วยความเคารพครับ ด้วยอำเภอลำปลายมาศครับร่วมกับส่วนราชการรัฐวิสาหกิจสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านกำหนดจัดงานประเพณีสู่ขวัญข้าววิถีลำปลายมาศและงานกาชาดระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 มกราคม 2569 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอลำปลายมาศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนชาวอำเภอลำปลายมาศได้มีโอกาสนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนทั่วไป และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีกทั้งเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนกิจการของกิ่งกาชาดอำเภอลำปลายมาศและกิจกรรมต่างๆของสภากาชาดไทยให้มีรายได้ในการสงเคราะห์แก่ราษฎรที่ประสบทุกข์ยากเดือดร้อนและผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอลำปลายมาศ ในการจัดงานในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคณะกรรมการจัดงานส่วนราชการสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอลำปลายมาศองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ บริษัทห้างร้านพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอลำปลายมาศ โดยต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ในโอกาสนี้ก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอลำปลายมาศได้กล่าวให้โอวาทและเปิดงานประเพณีสู่ขวัญข้าววิถีลำปลายมาศและงานกาชาดประจำปี 2569 ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านอริยพรสารามนายก เทศมนตรีเมืองลำปลายมาศท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทุกท่านท่านนายกกิ่งกาชาด ลำปลายมาศหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการจัดงาน ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด งานประเพณีสู่ขวัญข้าววิถีลำปลายมาศและงานกาชาดประจำปี 2569 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดอาวุโสนะครับ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็เห็นได้ว่างานในครั้งนี้มีความสำคัญและเกิดประโยชน์กับชาวอำเภอลำปลายมาศเป็นอย่างยิ่ง มรดกทางวัฒนธรรมและมรดกทางภูมิปัญญาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของเราเราควรมีกิจกรรมที่อนุรักษ์สืบทอดรักษาและพัฒนา ให้ดีงามตลอดไป การเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จะทำลายคุณค่านิยมและ วิถีชีวิตอันงามของเราได้ ฉะนั้นการจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมภูมิปัญญา รวมทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้ชุมชนของเราได้อยู่ ร่วมกันอย่างมีความสุขและเกิดรายได้ในชุมชนอย่างยั่งยืน ขอชื่นชมในความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนที่ ร่วมกันสนับสนุนทรัพย์และสิ่งของในการจัดงาน และได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้าน โดยเฉพาะ ประเพณีสู่ขวัญข้าวที่ต้องส่งเสริมอนุรักษ์ให้คงอยู่ตลอดไปกราบขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในวันนี้ ขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบ ผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขอให้ทุกท่านประสบแต่ความ สุขความโชคดีตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีสู่ขวัญข้าววิถีลำปลายมาศและงานกาชาดประจำปี 2569 ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครั้งหนึ่งครับ และลำดับนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีเมืองลำปลายมาศพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการครับประจำยังคล้องครับเพื่อจะได้ลั่นฆ้อง อันเป็นสัญญาณของการเปิด งาน ประเพณีสู่ขวัญข้าววิถีลำปลายมาศและงานกาชาดประจำปี 2569 นะครับเรียนเชิญทุกท่านครับได้ ร่วมในการลั่นฆ้องนะครับ 5ขอเสียงปรบมือดังๆครับนี่คือสัญญาณของ การเปิดงานประเพณีสู่ขวัญข้าววิถีลำปลายมาศและงานกาชาดประจำปี 2569 นะครับสัญญาณดังขึ้นแล้วนะครับ